เจริญพรนะโมพุทธายะ เป็นไงมานั่งคอย คอยก็อย่าไปคอยเฉยๆ คอยอย่างมีสติ ไม่มีอะไรจะดีกว่านี้หรอก เพราะว่าพุทธเจ้าพระพุทธองค์ตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ ทานบารมี ก็อยู่ที่อานาปานสตินี่เอง ไม่ได้ไปทานที่ไหน พวกเราไม่รู้จัก ทานแปลว่าการ อะไร จาคะเต เสียสละเต ฮะ ทาน พระองค์ก็ได้ จาคะ ร่างกายจิตใจขันธ์ห้า ออก ท่านจึงได้ เจโตวิมุตติ ก็ลมหายใจนี่เอง พระองค์ก็ไปนั่ง ใต้โพงต้นโพ กำหนดสติ คิดเห็นตั้งแต่ เป็นพระราชกุมาร นั่ง กำหนดดูลมหายใจเข้าออก จิตของพระพุทธองค์ก็ สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ มีความสุขความสบายนั้น ตอนนั้นพระเจ้าสุทโธทนะ พาข้าราชบริพารไป ทำพิธีแรกนาขวัญ เอาพระองค์ไป แขน อู่เพื่อนวางเนี่ยก็อู่พระ ราชทรัพย์เนี่ย <laughs> ไว้ใต้ต้นว่าเนี่ยนะ ก็เลยพากันไปทำพิธี พระองค์ก็กำหนดดูลมหายใจก็ว่าง ลมหายกายไม่มี พวกเทวดาทั้งหลายก็เห็น ก็มาดลบันดาลให้ ร่มไม้ ไม่เคลื่อนออกหนีจากพระองค์ แม้ตะวันสูงขึ้น ร่มไม้ก็ไม่หนีไป เสร็จจากพิธีแรกนาขวัญ พระเจ้าสุทโธทนะมา เห็นก็เป็นที่อัศจรรย์ แม้ ร่มว่านี่ไม่หายไปไหนนี้ไปไหนมัน พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วมันก็เคลื่อนไปได้ มาเห็นยังมากราบ พระกุมาร อยู่ที่อู่นั่นแหละ อัศจรรย์จริงๆนั่นละ ตอนนั้นพระองค์มานั่งใต้โคนต้นโพก็ระลึกถึง ตอนพระองค์ ได้สมาธิที่แรกตอนเป็นกุมารอยู่ ก็เลยนำเอาลมหายใจเนี่ยนะ ไปบำเพ็ญภาวนา ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย ทำไปทำมา พระองค์ก็สามารถจาคะ ลมหายใจได้ สละลมหายใจได้ จาคะลมหายใจก็คือรูปธรรมได้ยินหรือยังฮะ จิตอาศัยในลมก่อนเรียกว่านามธรรม รูปธรรมนามธรรม พระองค์ก็จาคะสละออกได้ ดับขันธ์ห้าได้ ดับขันธ์ได้เข้าสู่พระนิพพานเห็นพระนิพพาน ท่านจึงมาสอนให้พวกเราท่านทั้งหลายนะ ปฏิบัติตาม บารมี ให้พวกเราสร้างบารมี บารมี10 ทัศ ผู้ใดนำเอาปฏิบัติ ได้ครบ30 ทัศ ผู้นั้นก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ เข้าสู่พระนิพพานนี่ ง่ายๆพระองค์เห็นแล้วรู้แล้วจึงมาตัด แสดงเอาไว้ บารมี10 ทัศก็ทานบารมีนี่นะ ทานะ ปารมีบนพลสวด บนภาคคนไปพระนิพพานเมื่อนั้นเด้ ทานะอุปะ ทานจนเป็นนิสัย อุปนิสัย อุปปาลามีสัมปันโน ไม่อย่างไรต่อไป นั่นละ ทานก็มีอยู่3 อย่างทานะ ปารมัตถะ ไปได้บ้างปรมัตถทาน ทานอันยิ่งยิ่งขึ้นไป สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป ท่านลูกท่านเมียท่านผัวก็บ่มี บ่เห็นพระนิพพาน มาคืนนั้นจึงมาทานขันธ์ห้านี่ พระองค์จึง ได้เห็นพระนิพพาน มันมีแค่นี้ ได้ยินไหมล่ะเข้าใจไหมล่ะ ขันธ์ห้าคืออะไรฮะ ก็ลมหายใจนี่แหละคือรูปธรรม จิตอาศัยในลมก็เรียกว่านามธรรมหรือเรียกว่าวิญญาณ ท่านวิญญาณ มุเจ้ากล้าท่านโมวิญญาณนะ ฮะ อย่ามาเว้า ท่านใดมัน เข้าสู่พระนิพพานหมดแล้ว ทานวิญญาณทานชีวิตจิตใจเนี่ย คือทานขันธ์ห้าเนี่ย พระองค์จึงเห็นพระนิพพาน ท่านจึงสอนว่าปรมัตถทานได้ยินหรือยังฮะ ใครก็มีทุกคนด้วยลมหายใจฮะ ทำไมไม่พระองค์ตัดเอาไว้แล้ว ทำไมไม่ทำตาม สติกับจิต สติคุมจิตมันแนบสนิทอยู่กับลมหายใจนี่ ลมหายใจก็ พระองค์เห็นปัจจุบันธรรมอยู่ ปัจจุบันธรรมก็คือลมหายใจเข้าออก เป็นปัจจุบันอยู่อย่างนี้เข้าออกเข้าออกเกิดตายเกิดตายอย่างนี้ จะดีดไม่เอา อนาคตเอาไหมล่ะ มันแมนหมอละฮะ อนาคตไม่เอาให้อยู่กับปัจจุบันเกิดดับเกิดดับเอาไปมา ลมหายใจก็เบาลงเบาลงเรียกว่ากายละหุชน จิต สังขารความคิดอยู่ในลมหายใจก็ละหุลง แล้วก็เป็นปัสสัทธิกายระงับจิตระงับ กายกับจิตก็คือขันธ์ห้านี่เองเข้าใจไหมล่ะฮะ ดับขันธ์ห้าได้ขนาด จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิเอกัคตาลมนั่น ได้สมาธิขึ้นมา ตอนจิตเป็นเอกัคตาลมนั้น ลมหายใจมีไหมล่ะปัสสัทธิ กายระงับ จิตระงับกายกับจิตดับไป เรียกว่าขันธ์ห้าดับใช่ไหม ก็มีแค่นี้นี่นะ ก็ได้เจโตไปหมดเนี่ย จะไปทำอะไรอีกวิธีทำก็บอกหมด อย่างนี้พระองค์ยังว่าทานะ ปารามัตถปาลมีเนี่ยกล้าท่านบ่ล่ะ ท่านวิญญาณอย่างของท่านขันธ์ห้า เข้าสู่พระนิพพาน ใครก็มันมีหมด ขันธ์ห้าขันธ์หยาบขันธ์ละเอียดขันธ์สุขุมขันธ์ประณีตซ้อนกันอยู่นี่หมด ทำไม ไม่ทำเบา พระองค์ตรัสแสดงไว้ดีแล้วเอกะนำมาจริง หนึ่งไม่มีสองนะ ถ้าดับลมหายใจได้เห็นพระนิพพานหมดนั่งอยู่เนี่ย เห็นหมด ไม่ใช่ไม่เห็น ที่ไม่เห็นก็เพราะอะไร เราไม่รู้จักขันธ์ห้า แม้นว่า รู้ว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคืออะไร คือกายกับใจนี่แหละ ขันธ์หยาบ ขันธ์ละเอียดก็คือลมหายใจนี่แหละ ดับขันธ์ให้ได้ก็เห็นพระนิพพานหมด แล้วจะไปสงสัยไหม สงสัยไหม สงสัยไหม พระนิพพานมีอยู่ทั่วทั่วทุกตัวคนนั่นนะ แต่เราไม่ปฏิบัติค้นหาพระองค์ว่า ทำไมจะทำไม่ได้ ฮะ มันฆ่าอีหยังอยู่ มันฆ่าอีหยังอยู่บอกให้ฟังเนี่ยมันฆ่าแนวมีแนวฆ่าอยู่เตียวนี่ ฮะ มันหยังคือกิเลส โอ้ยเขาให้มาฆ่ากิเลสใช่ไหม ไปเสพกับกิเลสจังไหนอย่างนี้ มึงเจ้าก็เป็นทุกข์ตัว กิเลส ความคิดคือกิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ มาภาวนากับมานั่งเอาทุกข์ มันจะเห็นพระนิพพานยังไงเพิ่นมาดับทุกข์ เจ้าของมาดับนั่งเอาทุกข์ได้ยินไหมล่ะพวกนั้นนะฮะ มานั่งเอาทุกข์ เพิ่นมานั่งดับทุกข์ ทุกข์มันเกิดจากไหน ฮะ เกิดจากกิเลส กิเลสนั่นแหละ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้เป็นบ่ฮะเนี่ย สิไป นี่อย่างมันหลายเด้ มันไม่ได้ความคิดอย่างเดียวเด้ ตาเห็นรูปเนี่ย มันก็เป็นแล้วกิเลสเข้าใจไหม เห็นคนหักกันก็เท่าเท่าเฮ้ย ถมมาเลยใส่มามามา พูดนะ ขันเห็นคนสั่งกันนะ ฮะ แล้วเห็นได้ยินเสียง หุบนางหุบโตเข้าไปอยู่ในห้องไม่จริงๆเขามาเอิ่นหากับว่าปาก คนสั่งกัน นั่นนะ กิเลสรักกับสั่งนี่เขาเอิ่นกิเลสได้ยินไป หัวยักกิเลสไปอย่างนี้ ยินดีก็คือกิเลสยินร้ายก็คือกิเลส เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เนี่ยมันมาอยู่ใส่ ดับกิเลสได้ก็ดับทุกข์ได้เท่านั้น กิเลสมันเกิดจากขันธ์ห้าเนี่ย เข้าใจไหม ถ้าดับขันธ์ห้าได้ตัวเดียวนะ กิเลสจะเหลือไหม ฮะ ไม่ใช่ผูกคอตาย ฆ่าตัวตาย ดับด้วยสติปัญญา ไม่ใช่ไปฆ่าตัวตายดับกิเลส ต้องรู้จักกิเลสคืออะไรอยู่ที่ไหน ต้องหา ให้มันรู้ กิเลสทั้งหลายก็รวมมาอยู่อวิชชาเท่านี้ได้ยินหรือยัง อวิชชานี่คือยอด คือปู่ย่า ตายายของกิเลส ฆ่าอวิชชาตัวเดียว กิเลสก็ดับหมด ได้ยินไหมล่ะฮะ อวิชชามันอยู่ที่ไหน ฮะ ป่าโทษใจเสีย คือความคิด มันอยู่ใส่อวิชชานี่ ฮะ อย่ามาว่ามาภาวนาบ่รู้จักอวิชชานี่ นี่มองสินั่นน่ะอาสาวัคขยญาณ อาสวะเกิดเพราะอวิชชานี่เข้าใจบ่ฮะนี่ อวิชชาดับ อาสวะจะดับไหม มีไหมอวิชชาอาสวะมีไหมกิเลส นี่เราโคตรเง่าเรากอของกิเลส มันอยู่ที่ ตัวอวิชชานี่แล้วหัวหน้ามารหัวหน้ากิเลส พากันมาภาวนาก็เพื่อจะมาดับวันนี้แหละ ค้นหาอยู่7 ปี 8 ปีนะไม่ เขาว่ามันอยู่ที่ไหนตัวอวิชชานี่ พอเห็นตั้งแต่ นั่นนะพรรษาแรกนั่นนะ ดับอวิชชาได้ แต่ก่อนเราหลงว่าขันธ์ห้าเป็นเรา คนดูคืนเดียว ขันธ์ห้าไม่มี เราก็ไม่มี ดับได้คืนเดียวนั่นนะ มาเล่าถวายหลวงพ่อโอ้ยมันไม่มีอะไรดินน้ำลมไฟเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเราเป็นเขาเป็นอะไร เข้าใจไหมล่ะ พ่อกับแม่ หาความสุขกันเฉยๆมันเป็นเท่านี้ มาปฏิสนธิในครรภ์ของแม่เท่านั้น มันมีอะไรไหมล่ะฮะ เขาก็ตั้งสมมุติกันสืบทอดมาว่าเกิด นี่เกิด ใครมาเกิด ฮะ ผู้ใดมาเกิด ใครมาเกิดเราจะมาเกิด วิญญาณจะมาเกิด วิญญาณนี่แหละ คือตัวเรา ดับตัวเราได้ ก้อนอสุภะ อสุภัง เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล ผู้นี้เพิ่นสวด แม่นว่า สวดไปอย่างไรคะนี่ มันสะอาดอยู่เส คำมาแรงมากโมเจ้าก็อาบน้ำทาแป้งแต่งตัว ศีลแปดไม่ให้ทาแป้งแต่งตัวลูบไล้ด้วยเครื่องย้อมของหอมนั่นเข้าใจบ้างไงเนี่ย เผลอสติก็เรียกผีบ้านั่นนะ จิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเผลอสติ จิตก็วิ่งหนี มากก็จะมาคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันบ่แม่นมาภาวนา มันภาวนูภาวนู มันเหมือนภาวนา เข้าใจว่าล่ะฮะ มันจะเกิดอะไร ความคิดคือกิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์ทั้งหลายก็เกิดจากกิเลสนี่กิเลสก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่ไหม ใช่ไหม ทุกข์เกิดมาจากไหน ฮะ เกิดมาได้ใส่ทุกข์ เกิดมาจากกิเลสได้ยินไปอย่างนี้ กิเลสเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์มันเฮาสิไป มันเกิดกลับกันจ้ะทุกข์เกิดจากกิเลสกิเลสเกิดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์กันจ้ะ อีหยังล่ะคือกิเลส ฮะ จังได๋สิฆ่ามันได้ ฆ่ากิเลสได้จังสิเข้าสู่พระนิพพานได้เลย แค่พระโสดาบันพระ สกิทาคานาคานี่หรือ พระอรหันตมรรคนี่ บุคคลเจ็ดจำพวกนั่น เจ็ดจำพวกท่านเรียกว่าเสขบุคคล บุคคลผู้กำลังปฏิบัติอยู่ โสดาสองสกิทาสองหกสี่ อนาคาสอง เป็นเท่าไหร่ล่ะ6อรหัตตมรรค1เป็น7 7จำพวกนี้เรียกว่าเสขบุคคล บุคคลกำลังปฏิบัติอยู่ ยังไม่ถึงพระนิพพานแต่ใกล้พระนิพพานแล้ว แต่กำลังปฏิบัติอยู่เดินมรรคอยู่ นะมันมีอย่างนี้นะ บุคคลที่8จบมรรคขั้นที่7ก็ เรียกว่าอะเสขบุคคล อะแปลว่าไม่เสขะแปลว่าศึกษาแปลว่าปฏิบัติ พระอรหันต์ได้ปฏิบัติอีกบ่ ฮะ ได้ปฏิบัติอีกบ่ เพื่อเรียกว่าอะเสขบุคคลบุคคลที่ไม่ต้อง ดำเนินเดินทางอีก เพราะหมดแล้ว จบมรรคแล้ว จบผลแล้ว มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งแล้ว พูดไปก็เห็นไหมละลม พระกฐินลมนั่นเนี่ยบ่อย่างนี้บอกให้ฟังฮะเอาไปนั่นเนี่ยค่อยเฮ็ด สั้นค่อยเฮ็ดมือหนึ่ง15 ชั่วโมง เฮ็ดจังได อยู่ก็สงบ บ่ได้เบิ่งแนวอื่น เบิ่งลมอย่างเดียวเนี่ย บัดนี้มันลงโดดบ่ได้เด้ ลมหายกายบ่มีก็มีแต่ความว่างอยู่ เฮาเอาจิตไปอยู่กับพระนิพพาน จิตเสวยอารมณ์ สุญญตา ว่าง สว่างผ่องใสเนี่ย นี่แหละอารมณ์วิมุตติ อารมณ์พระนิพพาน ให้ก็เฮ็ดได้ด้วยรับลมหายใจได้ แต่ก่อนท่านให้ดูลม ดูไปดูมาหลวงตาก็โอ้ยลมหายใจมันเกิดมันดับเกิดดับเกิดดับ สิ่งใดเกิดสิ่งใดดับสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เราไม่ไปอยู่ ทุกข์นะที่เนี่ยสุดท้าย เข้าใจไหม ไม่ไปดูลมหายใจนะชำนาญแล้ว อันนี้พูดถึงผู้ เรากำหนดอยู่กับสุญญตาเลย ถ้าใครไปอยู่กับลมหายใจก็ ยังเห็นขันธ์ห้าเกิดดับอยู่ ยังไปอยู่กับทุกข์อยู่ได้ยินไหมละเอียดถึงขนาดนั้นนะ สิ่งใดเกิดสิ่งนี้ดับสิ่งนั้นเป็นทุกข์ถ้าเราจิตไปเสพกับ ขันธ์ห้าเสพกับลมหายใจเกิดดับก็เราไปเสพกับทุกข์อยู่ ต้องไปเสพกับ ผู้ไม่ทุกข์ ไปเสพกับผู้รู้ไปเสพกับ สุญญตาความว่าง เพราะฉะนั้นพระองค์จึงว่าพระองค์ พำนักอยู่ ไหนพระเจ้าข้านั่นเคยได้ยินไหมเนี่ย เคยได้ยินไหม พระองค์อยู่ไหน อยู่สุญญตานี่แหละว่าได้ว่าอยู่ในกายนี่เด้ วิญญาณของพระองค์นั่นพระองค์คือวิญญาณเข้าใจว่าไงเนี่ย วิญญาณของพระองค์ไปรู้อยู่ไหนไปอยู่ไสยุติสุอยู่ไส ปกติพระองค์ อยู่กุฏิไหนพระเจ้าข้าพำนักอยู่ที่ไหนพระเจ้าข้า ท่านก็เลยตอบสุญญตา มหาปุริสา สุญญตาคือความว่างได้ยินว่าไงเนี่ย นิพพานังปรมังสุญญังอันเดียวกันไหมล่ะ นี่แหละไปอยู่ในอารมณ์วิมุตติสุขอารมณ์พระนิพพาน ดับขันธ์ห้าได้ ขันธ์ห้าหยุดหมุน ลมหายใจบ่เข้าบ่ออก จิตของเฮาจึงหลุดพ้นจากขันธ์ห้าได้ นี่แหละปรมัตถทาน ได้ยินบ่ล่ะฮะนี่